วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นคณะอัศวินแห่งศรัทธาในเกม Root กับภาคเสริมที่มีชื่อว่าชนเผ่าผู้รุกรานคณะอัศวินแห่งศรัทธาที่เคยรุ่งเรืองในอดีต พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรลับที่มีหน้าที่คุ้มครองและเก็บรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าวูดแลนด์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาถูกเนรเทศ และกลายเป็นกลุ่มนักรบเร่ร่อนที่ออกตามหาวัตถุโบราณที่สูญหาย ความตั้งใจของพวกเขาคือการนำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นกลับคืน เพื่อฟื้นฟูศักดิ์ศรีและอำนาจ เมื่อป่าวูดแลนด์ตกอยู่ในความขัดแย้งจากหลายฝ่ายที่พยายามจะควบคุมทรัพยากรและดินแดนทำให้คณะอัศวินแห่งศรัทธาต้องเข้าร่วมสงครามเพื่อการป้องกันวัตถุโบราณที่กระจายอยู่ทั่วป่า ซึ่งมันอาจตกอยู่ในมือของฝ่ายอื่น ที่อาจใช้มันในทางที่ผิด นอกจากนี้ความจงรักภักดีต่อภารกิจ การนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับคืนทำให้พวกเขา พร้อมที่จะสู้รบกับทุกฝ่ายที่ขัดขวางเป้าหมายของพวกเขา โดยคณะอัศวินแห่งศรัทธาเป็นกลุ่มที่มีความรุนแรงในการต่อสู้เพื่อบรรลุเป้าหมาย และมีกลไกการเล่นที่ต้องอาศัยการจัดการทรัพยากร และความสัมพันธ์ในป่าอย่างชาญฉลาดเอาละเราจะมาพูดถึงโทเค็นและชิ้นส่วนที่ต้องจัดเตรียมก่อนเล่น ซึ่งจะบอกไว้ใน Player Board ว่ามีอะไรบ้าง โทเค็นนักรบคณะอัศวิน 15 ตัว โทเค็นเครื่องราง 12 ชิ้น แบ่งเป็น 3 ชนิด ได้แก่ รูปปั้น ศิลาจารึก และเครื่องประดับอย่างละ 4 ชิ้น ด้านหลังจะเป็นคะแนนโทเค็นที่ค้างแรม 3 ชิ้น โดยแต่ละแห่งจะแสดงชนิดของเครื่องรางด้านละ 1 ชนิดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การ์ดผู้ติดตามแห่งศรัทธา 3 ใบ ต่อมาเราไปดูวิธีการจัดเตรียมคณะอัศวินแห่งศรัทธา เริ่มจากให้เพื่อนๆทำโทเค็นเครื่องรางเริ่มต้น 12 ชิ้นมาสลับโดยคว่ำด้านที่เป็นคะแนนลง จากนั้นทำการสุ่มเพื่อที่จะนำไปวางไว้ในป่า ป่าละ 1 ชิ้น ต่อมาให้เพื่อนๆวางนักรบคณะอัศวิน 4 ตัวที่ลานโล่งในมุมของแผนที่ โดยต้องไม่ใช่จุดเกิดของเผ่าที่มีอำนาจเหนือกว่า ยกตัวอย่างเช่น ไม่สามารถวางนักรบคณะอัศวินในลานโล่งที่มีปราสาทมากิสตระกูลแมวได้เป็นต้น เมื่อวางนักรบคณะอัศวินแล้ว ต่อมาให้ทำการวางนักรบคณะอัศวินอีก 4 ตัวในลานโล่งที่ติดกับลานโล่งแรก แต่จะต้องเป็นลานโล่งที่อยู่ตรงขอบแผนที่เท่านั้นและการ set up บนแผนที่ก็จบลงไปแล้ว ต่อมามาดูวิธีการ set up บน player board กัน ให้เพื่อนๆสอดการ์ดผู้ติดตามแห่งศรัทธา1ใบ ในช่องผู้ติดตาม โดยจะสอดในช่องเคลื่อนย้าย หรือช่องต่อสู้แล้วกู้เครื่องราง หรือช่องเคลื่อนย้ายหรือบูรณะก็ได้ ข้อควรระวังการ์ดใบนี้ หากถูกให้นำออกจากช่องผู้ติดตาม จะต้องทิ้งการ์ดออกจากเกมทันที โดยไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก ระวังกันไว้ด้วยนะวางโทเค็นที่ค้างแรม 3 ชิ้นลงบน player board โดยให้สัญลักษณ์ตรงกันกับสัญลักษณ์บน player board และนี่คือวิธีการ set up การเล่นคณะอัศวินแห่งศรัทธา เอาละเราไปดูความสามารถของคณะอัศวินแห่งศรัทธาทั้งสองว่าทำอะไรได้บ้าง โดยเริ่มจากนักรบผู้อุทิศตน เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ในลานโล่ง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจมตี หรือฝ่ายป้องกัน ถ้านักรบคณะอัศวิน มีเครื่องรางติดตัวอยู่อย่างน้อย1ชิ้น ถ้าต่อสู้แล้ว ผู้โจมตีทอยลูกเต๋าทำให้เกิด damage หรือถูกใช้การซุ่มโจมตี ต่อนักรบคณะอัศวินจะไม่ได้รับ damage 1หน่วยแรก ยกตัวอย่างเช่น มากิสตระกูลแมวทำการโจมตีนักรบคณะอัศวิน ถ้าทอยได้ลูกเต๋า2ก็จะเหลือ1 damage หรือฝ่ายนักรบคณะอัศวินทำการโจมตีมากิสตระกูลแมว แล้วมากิสตระกูลแมวใช้การซุ่มโจมตี จากที่ต้องนำนักรบออก2ตัว จะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ความสามารถต่อมาคือรางวัลผู้พิชิต เมื่อใดก็ตามที่ฝ่ายอื่นๆนำเครื่องรางออกจากแผนที่ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม โดยผู้ที่นำเครื่องรางออกจะสามารถนำเครื่องรางกลับมาวางในป่าตำแหน่งไหนก็ได้ และจะได้รับคะแนนพิเศษจากการวางเครื่องรางในป่าอีก1คะแนน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนๆทำการพลิกเครื่องรางในป่า และย้ายเครื่องรางมาไว้ที่ลานโล่ง และปรากฏว่าคณะอัศวินแห่งศรัทธาไม่มี action เหลือแล้วทำให้ไม่สามารถบูรณะได้ จากนั้นถึงตามากิสตระกูลแมวทำการโจมตีคณะอัศวินแห่งศรัทธาทำให้เครื่องรางเกิดความเสียหาย และถูกนำออกจากแผนที่มากิสตระกูลแมวสามารถเลือกวางเครื่องรางลงในป่าใดก็ได้ จากนั้นมากิสตระกูลแมวจะได้รับคะแนนเพิ่มพิเศษจากการวางเครื่องรางเพิ่มอีก1คะแนนเป็น2คะแนนนั่นเอง ต่อมาการทำ action ของคณะอัศวินแห่งศรัทธาในแต่ละช่วงเวลามี 3 ช่วง ดังต่อไปนี้ ช่วงรุ่งอรุณคณะอัศวินแห่งศรัทธามีสิ่งที่ต้องทำ3อย่าง โดยจะต้องทำตามลำดับในการทำ action แต่ก่อนที่จะทำตามลำดับ action เพื่อนๆสามารถ craft การ์ดได้ในช่วงเวลานี้ด้วยนะ เพราะนี่คือความสามารถพิเศษของเผ่านี้ เมื่อ craft การ์ดแล้ว เราไปดูกันว่า3 action ที่ต้องทำว่ามีอะไรบ้าง วางที่ค้างแรม เพื่อนๆสามารถนำนักรบคณะอัศวิน1ตัวออกจากแผนที่และแทนที่ด้วยโทเค็นที่ค้างแรม1ชิ้น แต่หากในแผนที่ไม่เหลือโทเค็นที่ค้างแรมและนักรบคณะอัศวินอยู่บนแผนที่เลย เพื่อนๆสามารถวางโทเค็นที่ค้างแรมและนักรบคณะอัศวิน1ตัวลงในลานโล่งใดก็ได้ที่อยู่ขอบของแผนที่แต่ต้องไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเผ่าอื่นๆซึ่งโทเค็นที่ค้างแรมจะวางหงายหรือคว่ำก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะบูรณะเครื่องรางอะไรในพื้นที่เพราะสัญลักษณ์ของที่ค้างแรมจะมีผลต่อการบูรณะนั่นเองโดยจะวางลงในลานโล่งที่เผ่าอื่นปกครองอยู่ก็ได้ขอแค่อย่าไปวางในจุดเริ่มต้นของเผ่าอื่นๆเก็บที่ค้างแรมเพื่อนๆสามารถนำโทเค็นที่ค้างแรม1ชิ้นออกจากแผนที่และแทนที่ด้วยนักรบคณะอัศวิน1ตัว เกณฑ์นักรบ เพื่อนๆสามารถเกณฑ์นักรบได้จากโทเค็นที่ค้างแรม ให้เพื่อนๆทิ้งการ์ด1ใบที่มีสัญลักษณ์ตรงกับลานโล่งที่โทเค็นที่ค้างแรมตั้งอยู่ และวางนักรบคณะอัศวิน2ตัว ลงในลานโล่ง จะเกณฑ์นักรบคณะอัศวินกี่ครั้งก็ได้ ขึ้นอยู่กับการ์ดบนมือ ช่วงเวลากลางวัน คณะอัศวินแห่งศรัทธา มี2อย่างที่จะต้องทำตามลำดับในการทำ action ดังนี้ การ craft การ์ดเพื่อนๆสามารถ craft การ์ดได้ในช่วงนี้อีกครั้ง โดยสั่ง craft การ์ดผ่านโทเค็นที่ค้างแรม โดยสัญลักษณ์ของการ์ดที่ craft ต้องตรงกับลานโล่งที่โทเค็นที่ค้างแรมตั้งอยู่ ลงมือพร้อมกับผู้ติดตาม ให้เพื่อนๆดูการ์ดที่สอดไว้ในช่องผู้ติดตาม เพื่อนๆจะได้รับ action ตามการ์ดที่สอดไว้ที่ตรงกับสัญลักษณ์บนแผนที่ แต่เพื่อนๆเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ action ตามการ์ดที่สอดไว้ก็ได้ และต้องทำตามลำดับโดยเริ่มจากเคลื่อนย้าย ต่อสู้แล้วกู้เครื่องราง และเคลื่อนย้ายหรือบูรณะ มาดูกันว่า action ต่างๆ ต้องทำอะไรบ้าง เคลื่อนย้าย เพื่อนๆจะได้เคลื่อนย้ายนักรบจากลานโล่งแห่งหนึ่งไปยังลานโล่งอีกแห่งหนึ่ง โดยสัญลักษณ์ของลานโล่งจะต้องตรงกับสัญลักษณ์ของการ์ดที่สอดไว้ หากเป็นการ์ดนกก็สามารถเคลื่อนที่ไปตำแหน่งไหนก็ได้ที่อยู่ติดกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆสอดการ์ดหนู เพื่อนๆจะได้เคลื่อนย้ายนักรบจากลานโล่งหนู หรือเคลื่อนย้ายจากลานโล่งสัญลักษณ์อื่นๆ เข้าลานโล่งหนูได้1ครั้ง ต่อสู้แล้วกู้เครื่องราง ให้เพื่อนๆเลือกเริ่มต้นการต่อสู้ ในลานโล่งที่ตรงกับสัญลักษณ์ของการ์ดที่สอดไว้ ภายหลังการต่อสู้ หากเพื่อนๆได้ปกครองลานโล่ง และเหลือนักรบอัศวินแห่งศรัทธา1ตัว เพื่อนๆจะได้ทำการกู้เครื่องราง โดยวิธีการกู้เครื่องรางจะมี2ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เคลื่อนย้ายและพลิกเครื่องราง ให้เพื่อนๆเคลื่อนย้ายเครื่องรางจากป่าชิ้นไหนก็ได้ ที่ติดอยู่กับลานโล่งมาไว้ในลานโล่งของตน โดยลานโล่งนั้นจะต้องปกครองอยู่ จากนั้นให้พลิกโทเค็นเครื่องรางด้านคะแนนขึ้นมา ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบให้เพื่อนๆทำการนับลานโล่งที่ปกครองอยู่ และติดอยู่กับป่าเครื่องรางที่ทำการกู้เครื่องราง ถ้าการปกครองลานโล่งมีจำนวนน้อยกว่าแต้มของเครื่องราง เพื่อนๆจะต้องทิ้งการ์ดผู้ติดตามที่ใช้ในการกู้เครื่องราง ยกตัวอย่างเช่น เครื่องรางมี 3 คะแนน ให้เพื่อนๆสำรวจลานโล่งรอบๆป่าที่เครื่องรางอยู่ แต่ปรากฏว่าเพื่อนๆปกครองลานโล่งที่อยู่ติดกับป่าเพียง1แห่งเท่านั้น ทำให้เพื่อนๆต้องทิ้งการ์ดผู้ติดตามในการกู้เครื่องรางชิ้นนี้ ถึงจะทำการกู้เครื่องรางสำเร็จ แต่อย่าลืมรับคะแนนจากการต่อสู้ แล้วนำโทเค็นของเผ่าอื่นๆ ออกด้วยนะ การเลือกทำ action มีความเสี่ยงที่เพื่อนๆอาจต้องยอมรับการสูญเสียการ์ดในช่องผู้ติดตามทำให้ action ของเพื่อนๆในรอบต่อไปน้อยลง เคลื่อนย้ายหรือบูรณะ เพื่อนๆจะได้เคลื่อนย้ายนักรบจากลานโล่งแห่งหนึ่งไปยังลานโล่งอีกแห่งหนึ่ง หรือบูรณะเครื่องรางจากลานโล่ง โดยสัญลักษณ์ของลานโล่งจะต้องตรงกับสัญลักษณ์ของการ์ดที่สอดไว้ โดยมี 3 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เก็บเครื่องราง เพื่อนๆจะได้เก็บเครื่องรางที่เกิดจากการเก็บกู้ โดยจะต้องเป็นชนิดเดียวกันกับหน้าของโทเค็นที่ค้างแรมที่หงายอยู่ในลานโล่งนั้น จากนั้นให้หยิบเครื่องรางนั้นไปวางไว้บน player board ในช่องเครื่องราง โดยวางที่ชนิดเดียวกัน และเริ่มจากช่องซ้ายสุดก่อน ยกตัวอย่างเช่น ที่ค้างแรมวางอยู่ที่ลานโล่งหนู โดยเป็นด้านรูปปั้น และมีเครื่องรางรูปปั้นวางอยู่ในลานโล่งหนู ซึ่งตรงกัน เพื่อนๆสามารถหยิบรูปปั้นไปวางไว้บน player board ได้เลย ขั้นตอนที่ 2 รับคะแนน หลังจากเพื่อนๆนำเครื่องรางวางบน player board จะได้รับคะแนนที่อยู่ในโทเค็นเครื่องราง และได้รับเพิ่มอีก 2 คะแนน หากมีเครื่องรางในแถวตั้งเต็มทั้ง 3 ชนิด ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบเพื่อทิ้งการ์ด ให้เพื่อนๆนับลานโล่งที่ปกครองอยู่ และต้องมีสัญลักษณ์ตรงกับลานโล่งที่ทำการบูรณะเครื่องราง ถ้าจำนวนลานโล่งที่ปกครองน้อยกว่าคะแนนในเครื่องราง จะถือว่าบูรณะไม่สำเร็จ และต้องทิ้งการ์ดที่อยู่ในช่องผู้ติดตาม ตามจำนวนของการปกครองที่ขาดอยู่ เพื่อบูรณะเครื่องรางให้สำเร็จ เพื่อนๆสามารถลองบูรณะกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องกลับไปเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 เสมอ ช่วงเวลาพลบค่ำคณะอัศวินแห่งศรัทธามี 3 อย่างที่จะต้องทำตามลำดับในการทำ action ดังนี้ดำรงชีพ ให้เพื่อนๆนำนักรบออกจากลานโล่งที่มีจำนวนนักรบตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป ให้นำออก 1 ตัว ว่าแต่เอาออกไปทำไมกันนะ สงสัยจะหิวแล้วเอาไปกินกันหรือเปล่านะ รวบรวมผู้ติดตาม เพื่อนๆสามารถเพิ่มการ์ดผู้ติดตามได้จากการ์ดบนมือ แต่ช่องผู้ติดตามจะบรรจุการ์ดได้สูงสุด 10 ใบ แต่หากต้องการย้ายการ์ดจากช่องไหนก็ตาม สามารถทำได้เพียงแค่ 1 ใบเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น จะย้ายการ์ดหมาจิ้งจอกจากช่องเคลื่อนย้ายไปยังช่องต่อสู้ หรือช่องเคลื่อนย้ายและบูรณะ จั่วและทิ้งการ์ด ให้เพื่อนๆจั่วการ์ด1ใบ หรือจั่วเพิ่มได้อีกตามจำนวนที่ค้างแรมที่ถูกใช้งานใน player board แต่จะถือได้สูงสุด 5 ใบเท่านั้นที่เหลือให้ทิ้ง และนี่คือคณะอัศวินแห่งศรัทธา กลุ่มอัศวินผู้ทรงพลังที่ถูกเคลื่อนย้ายด้วยศรัทธาอันแรงกล้า และเป้าหมายในการฟื้นฟูเกียรติยศของพวกเขา การต่อสู้เพื่อค้นหาและปกป้องโบราณวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่จะเป็นภารกิจของพวกเขา แต่ยังเป็นวิถีชีวิตและศรัทธาที่พวกเขาเชื่อมั่น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบการเล่นเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางอุดมการณ์คณะอัศวินแห่งศรัทธาจะนำพาคุณสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่และท้าทายบนเส้นทางแห่งศรัทธาในเกมนี้ หากการอธิบายของเราผิดพลาดประการใด คอมเมนต์เข้ามาได้เลย และเผ่าต่อไปจะเป็นอะไร แล้วเจอกัน